ภารกิจวันที่ 13 เมษายน เร่งช่วยพาทุกคนกลับบ้านให้เร็วที่สุด ตอนนี้จอมมันบูหยุดพักนะครับ หยุดพักเครื่องจักรร้อนไป จอดพักอยู่นั่น ที่ 13 วันที่ 13 ส่วนน้องหมาเราน่าจะอยู่ฝั่งด้าน โซนบีด้านในนะครับ ไม่เห็นน้องหมา ทำงานต่อเนื่อง วันนี้สภาพอากาศร้อนมาก
ว่าเสามันมีแต่ต้นนิดๆเนาะ ดูที่น่ะต้น
ใช่ เขาเจาะ
ลานจอดน่ะเห็นไหม ใช่ป่ะ
เสาก็ต้นนิดเดียว
โอ้ยไม่เท่ากับเสา อันนี้แบบ
หวังว่าวันนี้จะเจอข่าวดี
ทิ้งขวดลงไปนี่เป็นข่าวเลย
ก็โดนหัวนักข่าวข้างล่างไง
<laughs>
ผู้ว่าน่าจะอยู่อาคารโน้นเขียวๆอาคารลานจอดผู้ว่า กล้องส่องไปไม่ถึง ดูดิแม่งมีเห็นแต่ซากเหล็กทั้งนั้นเลยนะ
แล้วกวดเอาแต่เหล็กเนาะปูนก็ทับปูนทับถมลงไปข้างล่าง
คิดว่าเขาน่าจะเขี่ยแล้วแหละเขาเขี่ยตรงด้านหน้าก่อนที่แมคโครมันจะไต่ขึ้นไปแล้วเขี่ยดูว่าไม่มีร่างแล้วก็ถึงเอาดินขึ้นไปถมไงแล้วก็ไต่ขึ้นมาอีก ไต่ขึ้นไปเพื่อเจาะ
เขี่ยมันก็ไม่เห็นหรอก
เหล็กเจาะเหล็กเจาะเหล็กนะเจาะดึงเอาเหล็กออกมาเขี่ยซาก แล้วก็แบบว่าให้พอแบบว่าเอาเหล็กออกแล้วก็ให้ทีมทหารเข้าไปอ่ะไปเขี่ยหาดู ร่างผู้ประสบภัยอ่ะ
โอ้ยแน่นจนแอดเลยนะดู
ก็มันอัด โหมันถล่มมันกี่ชั้นนะมันอัดเป็นชั้นๆเหมือนเค้กอ่ะ แล้วลองคิดดูคนที่อยู่ข้างในมันจะอึดอัดขนาดไหนอะนะ เหมือนอยู่ในห้องแคบๆอ่ะ
ดูว่าเป็นประสาทแน่นอนคนออกมาหลอนอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก
โอ้โหไม่ต้องห่วงอ่ะ ทำใจไม่ได้ไงต้องแบบว่า ต้องปรึกษาจิตแพทย์อ่ะจิตแพทย์อย่างเดียวใช่อยู่ในที่แคบก็ไม่ได้
ไม่ ระแวงกลัวไง มืดๆหน่อยแคบหน่อยไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันฝังอยู่ในสมองแล้วไง
พวก ใช่
ทุกวันนี้ก็ต้องนอนรอโอ้ยใครจะมาเอากูออกเนาะ
เป็น
ถ้าตายไปแล้วก็ยังพอว่า
ตายไปแล้วบางคนก็ไม่อาจจะไม่รู้ด้วยว่าตัวเองตายไงบางทีเพราะมันเป็นเหตุแบบว่า ปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ โหเจาะใหญ่เลยดิดึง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  ดูเลยอากาศมันร้อนอ่ะจนต้องมา ทั้งฝุ่นทั้งร้อนต้องใช้น้ำช่วยนะ จำมันบูหยุดพักไว้เครื่องร้อน
ดูคานดูอะไรมันก็เล็กเกินว่า
ถ้าสมมติว่าอาคารลานจอดมันสูงกูว่าอาคารลานจอดมันก็ถล่มเหมือนกันน่ะเชื่อกูไหม นะเพราะดูจากเสามันนี่เล็กนิดเดียว โกงเยอะกินเยอะ โกงทั้งเหล็กโกงทั้งดินโกงทั้งทรายโกงหมดอ่ะ งบ 2,000 กว่าล้านเนี่ยได้มาแค่เนี้ย เฮ้ยเอาแล้วเคนเขียว ขยับไปไหนวะเนี่ย ไปแล้วพาเจ้าหน้าที่ไปไหนวะน่ะ
ไหนรอนี่มา ฟังแป๊บ คล้องก็คล้องสองเส้น
เรามองไกลๆมันเหมือนเส้นเล็กนะเว้ยเข้าไปใกล้ๆมันเส้นใหญ่นะสลิงอ่ะ เออเราอยู่ไกลไง เรามองดูเหมือนสลิงมันเส้นเล็กเนี่ยจริงๆมันใหญ่นะเว้ยน่ะ ไม่งั้นมันรับน้ำหนักเยอะๆไม่ได้หรอกพวกเนี้ย ภาพรวมกว้างๆนะ
เดี๋ยว